หาวัตถุดิบใบตอง เอาไปขายที่ตลาด ช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วแม่ค้าสั่งใบตองเอาไปทำขนมเทียนขนมเข่ง วันนี้นี่เป้าหมายคือ50 กิโล นี่คุณตากำลังทำม้าก้านกล้วย ดู นี่ดู เด็กสมัยนี้รู้จักหรือเปล่า ขี่ไหมขี่โชว์ไงม้าก้านกล้วย <laughs> ปืนก้านเอ้ยจะหงายท้อง <laughs> พาดูปืนก้านกล้วยนี่เด็กๆเคยเห็นกันหรือเปล่า นี่ ตัดก้านกล้วยมาแล้วก็ทำเป็นนี่ เดี๋ยวจะมียิงกันเลย วันนี้พาเข้าสวนกล้วยจ้าไม่ได้ทำขนม นี่ มาหาวัตถุดิบใบตอง เอาไปขายที่ตลาด ช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วแม่ค้าสั่งใบตองเอาไปทำขนมเทียนขนมเข่ง วันนี้นี่เป้าหมายคือ50 กิโล นี่เดี๋ยวจะพับทำเป็นกิโลกิโลส่งไปให้แม่ค้านะจ๊ะ นี่ กล้วยหอมนี่ที่เอาไปทำขนมก็เอามาจากที่นี่นะเนี่ย นี่กล้วยหอม มีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหักมุกก็มีนะนี่หายากเอาไปย่างกินอร่อยอร่อยตาคุณยายกำลังทำกันใหญ่เลย เดี๋ยวไปช่วยเรียงก่อน จะได้เสร็จไวๆ แดดเริ่มมาแล้ว ที่เอาไปขายส่งแม่ค้าที่ตลาดก็โลประมาณ15 บาท 20 บาทนะจ๊ะ ดีกว่าตัดทิ้งตัดขว้าง เอาเป็นค่าขนมของคุณยายคุณตา เรียงใบตองจ้ะทำเป็นพับพับละประมาณ1 กิโล อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าเขาไปเช็ดเองเราก็ขายราคาไม่แพง ช่วงนี้ใบตองหายากนะจ๊ะ ดูนี่ เอาใบตองไปหั่นไปตัดขาย แล้วก็นี่ คุณยายคุณตา <laughs> คุณตากำลังทำม้าก้านกล้วย ดู นี่ดู เด็กสมัยนี้รู้จักหรือเปล่า ขี่ไหมพ่อขี่ไหม เดี๋ยวขี่โชว์หน่อย ขี่โชว์หน่อย <laughs> ไหนขี่โชว์ไงม้าก้านกล้วย <laughs> แม่เอามั่ง ไหนดูว่าทำยังไงม้าก้านกล้วยแม่ไม่ของพ่อ ไหนไปทำหัวทำหู ทำหัวทำหูเสียบเข้าไป นี่วิถีชีวิตชาวบ้านนะจ๊ะเราอยู่กันแบบนี้ง่ายๆ อยู่ตามชนบทอยู่ต่างจังหวัด ของเล่นแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันมานานแล้ว เด็กสมัยนี้เล่นแต่เกมเนาะ ขี่ไหมแม่ขี่ไหม <laughs> เดี๋ยวขี่แทน ดูปืนก้านเอ้ยจะหงายท้อง <laughs> พาดูปืนก้านกล้วยนี่เด็กๆเคยเห็นกันหรือเปล่า นี่ ตัดก้านกล้วยมาแล้วก็ทำเป็นนี่ เอามีดเขาเรียกอะไรนะแม่ เอามีดคว้านเหรอ ฮะ มีดคว้านให้มันเป็นช่องๆอย่างเงี้ยยกขึ้นมา เดี๋ยวจะมียิงกันเลย อ้าวไม่ถึง เอาใหม่ นี่ ยิงปืนก้านกล้วยกันจ้าก้านกล้วย มาก้านกล้วยคุณตาคุณยายทำอันไหนของแม่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของพ่อ ดูประณีตกว่า อันนี้น่าจะเป็นของแม่ มาคอตก โคกสองเลยนะจ้า ตายายทำงานไปจ้าลูกจะเล่น เสร็จแล้วนะคะ ใบตองประมาณ 50 กิโล เตรียมส่งขายแม่ค้าตลาดจ้า เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงชั่งกิโลก่อน